สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสอง บาท สามสิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ส่วนสปอตโกมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์เจ็ดหนึ่งจุดศูนย์แปดแปด มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปดหกศูนย์ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ